สวัสดีค่ะทุกคนพบกับข้าวหอม Bunny Grow นะคะ วันนี้เราอยู่เกม Roblox ใน map Adopt Me วันนี้นะคะเรามาเปิดฉากกันในนี่ ที่บ่อน้ำพุเลย สัตว์เลี้ยงเราง่วงแล้วนี่ทุกคนเดี๋ยววันเนี้ย เรามีเงินพอใช่ไหมที่จะซื้อ Ocean Egg เรามีเงินตั้ง900อ่ะ นี่เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาเปิด Ocean Egg กันนะ ภายในเวลาไม่กี่นาทีเอง เพราะว่าการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็ง่ายๆเลย โอ้โห ตอนนี้คนเริ่มน้อยแล้วเนี่ย ตอนคืนคนก็จะน้อยหน่อยนะ ใครอ่ะ โอ้ ไม่แล้วทุกคน เขาก็คอสเพลย์ของเขานั่นแหละ มา นี่ไง เพื่อนก็มี สวัสดีเพื่อน นี่ทุกคนมาดูกันดีกว่าแล้วว่าเราจะได้ ultra rare ไหม700นะ ไหนดูเลย ไม่ใช่สิ legendary โอ้โห แค่ 10%เนี่ย uncommon นี่เยอะมากเลยนะ มา เยี่ยม Ocean Egg สวัสดีเพื่อน เพื่อนก็น่าเพิ่งซื้อแคกนี่มาสวัสดีเพื่อน Give me XP ไม่ <laughs> เมื่อกี้เขาบอกว่าเอาไข่มาให้ฉันหน่อยได้ไหมไม่ละเพื่อน อย่าตามนะ ไม่ เพื่อน คือจะให้ทำอะไร ไม่ <laughs> ไม่เอาเพื่อน เรามีอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะต้องพาสัตว์เลี้ยงไปทำตาม quest นะ หมุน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  นี่ ยกขึ้นมาดู อันนี้คนนี้เขาแลกเปลี่ยนชิบะนะแต่เรามีแล้ว นี่ น้องของเรา นี่ มีเข็มกลัดอันนี้ด้วย หอไข่ยังแทนมันนี้ไม่ได้ ต้องฟักออกมาก่อน โอ้เจ้าสัตว์เลี้ยง อย่างน่ารักอะ มีดวงดาวนี้ด้วย แล้วก็มีสาหร่าย สาหร่ายยังสวย <laughs> นะนี่ดูสิ โอ้โห อันนี้คืออะไร อะไรอะ ทุกคน มันคืออะไร เมื่อกี้คืออะไร เราซื้ออาหารไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยว มาเงินเหลือตั้ง200โอ้ยแสดงเราต้องอาบน้ำ รอก่อน รอก่อนน้อง น้อง มานี่ บาย ซื้อมา รอก่อนนะน้อง เรื่องกับน้ำนี่คือต้องแบบ ทำไงอะ รีเซ็ตอะ ได้มาแล้ว ฟู้ดเหรอ อันนี้ยังไม่ได้อบใส่เข้าไป เอาให้สัญญาเราเผื่อ นะ โอเค โอเค มาได้แล้ว ทีนี้ก็ reset อุ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ออก มาแล้ว แล้วก็ เอาน้อง Ocean Egg ของเรามา เดี๋ยว กดให้เป็นดาวก่อนอุ้ย เดี๋ยว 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 ฮะ ทุกคน เฮ้ย legendary ทุกคน คิดอย่างที่เราคิดไหม มันก็เราได้ legendary ปะเนี่ย เฮ้ย คนไม่รู้นะ ไม่รู้ ไม่รู้ เฮ้ย ไม่แน่จะได้ legendary ก็ได้อ่ะ ว้าวคนนะ เวอร์ เราเวอร์ ไหนน้อง น้องต้องไปกิน น้องต้องกินอาหาร ให้กิน ให้กิน มา โอ้ย ทุกคน หรือว่าไอ้ไข่อันนี้มันเป็น legendary ไม่รู้อะ ไม่รู้เนาะ โอ้โห ทุกคน เฮ้ย ถ้าเกิดได้ legendary นี่คือแบบว้าวมากเลย โอ้อย่างว้าว เดี๋ยวพาน้องไปสนามเด็กเล่นก่อน น้องเบื่อแล้ว ไม่ต้องบ่นนะ ไม่ต้องบ่น น้องอย่าเพิ่งบ่นเยอะ มา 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 อุ้ย นั่นมัน Ocean Egg ของใคร อุ้ย อันนี้ legendary แมว ใหม่กันนะคุณ ลงไป ลงไป นี่ก็ขยัน ขยันจริงๆเลย ขยันแลกเปลี่ยนจริงๆ มา น้อง น้องฝึกดู นี่ โอเค น้อง มานี่เลย ไหน โอ้โห คนนี้ก็มี Ocean Egg น้อง น้องอยู่ไหนเนี่ย น้องเราอยู่ไหน อ้าว น้องเราอยู่ไหนอะ น้อง อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ โห งงไปหมด เย้ เสร็จแล้วน้องเราจะใกล้ฟักแล้วทุกคน บอกแล้ว ไม่กี่นาทีน้องก็จะฟักแล้วเนี่ย อุ้ย อันนี้ของใครอะ น่ารักน้องคู่ โอ้โห บลูสโน น่ารัก ชอบชอบ น่ารักดี ไม่ นะ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน นี่ในเมื่อเป็น Ocean Egg ฉะนั้นที่นั่งสำหรับสัตว์เลี้ยงเราก็ต้องเป็นไข่มุก นี่ น่ารัก อันนี้ไข่ Ocean ไข่อะ เอา หาย ทุกคน แล้วก็ไอ้นี่ ไอ้แอปเปิลสีทองอ่ะ ถ้าเกิดเราอ่ะเก็บไว้นะ เยอะๆอ่ะ เวลาสัตว์เลี้ยงเราป่วยให้เรากิน เวลาให้มันกินอ่ะ มันก็จะนี่หายป่วยเลยนะ อุ๊ย อันนี้ Legendary Cat เอา มันไม่ใช่สิ มันเป็นไอ้นี่ นีออนอะ แต่ถ้าเกิดเป็นเมกานีออน คือแบบไฟมันจะค่อยๆค่อยๆสลับไปมาเลยนะทุกคน ถ้าเกิดจะทำเมกานีออนต้องมีแบบนีออนปกติอะ เอาเข้าไปโรงพยาบาลทำไมเนี่ย นีออนปกติ4ตัว แล้วก็ไปที่แท่นที่เราเคยบอกนะ ในห้องลับอะ นี่ แล้วเตรียมเข็มขัดเอาไว้ให้น้องของเราดีกว่า น้องไข่โอเชียนของเรา ไปกันเลย นี่ ตรงเรือนี้เราสามารถเอาเข็มกลัดให้น้องได้นะ ฮะ น้อง แม่ขอเลือกเข็มกลัดให้ลูกกัน <laughs> ของ Ocean Egg เราเหรอ นี่นี่ อันนี้ นี่ ลายอย่างสวย แต่เราต้องรอให้น้องไอ้นี่โตก่อน นี่ เดี๋ยวนะ ขอสัตว์เลี้ยงมาดูหน่อย ทอมของเราเหรอ แป๊บ เอาทวิต อ๋อ ลืมไปเจ้าทอมง่วงอยู่ รอก่อนนะ เอาเข็มกลัดอันนี้ออก โบด้วย โอเค เดี๋ยวโบออก โอเค กด back โอเค มา แล้วก็เปลี่ยนเป็นโอเชียนเหมือนเดิม แต่ละ ต้องรอให้น้องโอเชียนของเราฟักก่อนนะ มากัน น้องเราหิว อ่ะ ให้กิน จึ๊บ แล้วไอพิซซ่าตรงนี้ก็จะหายวับไปเลย อ่ะ อ๋อ ยังเหลืออีกหนึ่งอัน โอเค โอเค ได้เงินมา6เพื่อน คือจะว่าไง เพื่อนก็จะมาเล่นบทอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ ไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวสักวันหนึ่งนายก็จะมีเอง ส่วนนี้ก็ ฮะ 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 ไม่ละเดี๋ยวเราก็รอไปเรื่อยๆแหละ อุ้ยได้อีกนิดเดียวเฮ้ยขึ้นอันนี้ดีกว่า มันเรียกว่านะบอลลูนใช่ไหม มา มาที่เจ้าสัตว์เลี้ยงนั่งด้วย มานั่งด้วยกันแค่นี้ก็รอ อ๋อแล้วก่อนนะสัตว์เลี้ยงเรา โอ้ไม่แล้วสัตว์เลี้ยง เราขึ้นรถไฟเหาะกัน มันก็อีกตั้ง60 วิเลยนะอ๋อข้างหน้าไม่บอก รอ quest ของ Ocean ของเรา Ocean น้อย เดินมาเรื่อยๆไม่ได้ด้วยโอ้โห my god แล้วนี่เลยรอ เนี่ยนะ เดินไป โอ้โหเสียดายมากเลยทุกคน เสียดายบอลลูนเนี่ย quest ไม่ขึ้นแล้วด้วยไม่นะ เอาเก็บสัตว์เลี้ยงไว้ก่อน เอาเซตออกมาที อ้าว ให้เงินมา แล้วไอ้เหรียญตรงนี้ไอ้เหรียญตรงนี้ก็จะได้อีกวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าได้อะ น่าจะไม่ได้แล้วมั้ง เอา นี่ เฮ้ยทุกคนแต่งงมากเลยอะไอตรง Ocean Egg มันบอกว่า legendary อะ แปลกแปลกนี่ไงไม่ได้ด้วย โอ้ยน่าจะได้ legendary ก็ได้ แทบจะรอให้มันฟักออกมาไม่ไหวแล้วแต่น้องช่วยทำ quest อะไรช่วยขึ้น quest อะไรพี่หน่อย น้องใคร Ocean Egg ช่วยขึ้น quest อะไรให้หน่อยได้ไหม ถ้าจะไม่มี quest ให้ทำแล้วเนี่ยเว้ยคนนี้มีที่นั่งเป็นน้องกระต่ายด้วยอ๋อกระต่าย กระต่าย โอ้โหนี่ไงน้องเราต้องอาบน้ำโดยการ reset ตัว โอ้เมื่อกี้จะพาน้องไปนอนนะโอ้โหไปกดปิดปุ่มออกอะทุกคน โอ้โห น้องหน้าฟักแน่เลย น้องฟักแล้วแน่เลย ทุกคนน้องฟักแล้วแน่เลยทุกคนเนี่ย น้อง ยังโอ้โหอีกนิดเดียวเองอะ น้องโอ้ยน้องไปโรงพยาบาลไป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  อ่ะ น้อง ไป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  โอ้ยทุกคน ในเมื่อตัวไข่มันบอกว่า legendary หรือว่าตัวไข่มันเป็น legendary อยู่แล้วไม่ใช่สัตว์เลี้ยง น่าจะเป็นไปได้นะ โอ้โห อะไรนี่ ในตัวไข่มันบอกว่า legendary อ่ะ คือมันบอกว่าตัวไข่อ่ะ มัน legendary นะ ไม่ใช่เพราะไม่ใช่ตัวไข่ไอตัว ไอ้นี่ตัวมันอ่ะ ตัวสัตว์เลี้ยงอะไม่ใช่ legendary แต่ว่าไอตัวไข่อ่ะ เป็น งงไหมทุกคน คือสัตว์เดียวที่เราจะได้ไม่ใช่ legendary แต่ว่า ไอไข่อันเนี้ย Ocean Egg อ่ะมันเป็น legendary หายากอะไรอย่างงี้ เพราะว่ามันต้องเก็บตังค์เยอะไง เดี๋ยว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 เนาะลืมไป นี่ แอปเปิล ดอกน้อง อ่ะให้น้องกิน ตีนน้องก็จะฟักแล้ว น้อง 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 น้องได้อะไร ปู uncommon อะ ว่าแล้วทุกคน ว่าแล้ว ว่าแล้วมันไม่น้องไม่ใช่ legendary ว่าแล้ว ว่าแล้ว เฮ้ยทุกคนแต่เราได้ปู ปู ปูน้อย แต่โอกาสได้ก็35เลยนะ ก็ถือว่าไม่ได้หายากมาก เฮ้ยแต่ปูน้องปูน่ารักอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่าชน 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 โอ้ย เราได้น้องปู เราจะกดออกทำไมเนี่ย โอ้ย นี่นี่นี่ สำหรับน้องมันต้องนี่ เดี๋ยวนะ ไหนน้อง น้อง ขอดูเข็มขัดน้องหน่อย ไหน เข็มกัดน้องโดนบังอ่ะ เข็มกัดน้องโดนบัง ไหนน้อง เดสอัพ จงมาเพชร อันนี้เหรอ นี่น้องไม่ต้องใส่ มันใส่ของตัวอื่นได้ด้วยเหรอ โอเค โอเค โอ้ยทุกคนน้องแครปของเราน่ารักมาก มาตั้งชื่อให้น้องดีกว่า ตั้งชื่อ ตั้งชื่อ ตั้งชื่อว่าอะไรดีก่อน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้แครปใช่ไหม รู้อะ <laughs> งั้นตั้งชื่อว่า แคนดี้ ถูกปะ นี่แคนดี้ นี่ตั้งชื่อน้องว่าแคนดี้ น้องแคนดี้ เป็นไงอุ้ยทุกคนน้องแคนดี้น่ารักมาก อ๋อ อุ้ยเนี่ยคนนี้ก็มีมิสเตอร์คราปปี้ ตั้งชื่อกับตัวการ์ตูนอะ อุ้ยทุกคนได้มาแล้ว เย้โอ้สองคนนี้มีปลากระเบนอะ ยังสวย เฮ้ยคน เดี๋ยวดูสิ ไปดูก่อน uncommon อะ 35%ใช่ไหม ใช่ โอ้โห เอาซะตกใจหมดเลยนึกว่า legendary ไหนมาเลือกตรงกระดานดู นี่ไงน้องปู อุ้ยน้องมีน้องค้างคาวด้วยเหรอ โอ้มีมาแมวมาน้ำใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่สีปลาโลมา โอ้ย ถ้าเกิด legendary ของ Ocean Egg ก็น่าจะนีโมใช่ไหมเนี่ยมีนีโม อุ้ยแมว แมวอ้วน <laughs> แมวอ้วน แล้วก็มีเหมือนมีผึ้งด้วยเหรอ โอ้ยมีเยอะมากเลยทุกคน เยอะเยอะ เฮ้ย อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ อัน ultra rare ไม่ใช่สี legendary my god legendary อ้าย อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห มังกรทอง ยีราฟ อันนี้เหมือนจะเป็น Frost Fairy ใช่ไหม เหมือนที่เคยเจออะ YouTube เอ้ย อันนี้มังกร มีปลาหมึก อ๋อ นี่ไงปลาหมึก legendary ของ Ocean Egg มั้ง เนี่ยมีนกคู่ด้วย โอ้ย ยูนิคอร์นก็มี โอ้โห ทุกคน my god โอ้ยแต่น้องปูแคนดี้ของน้องน่ารักแก โอ้โห ทุกคน เดี๋ยวต่อไปอะเป้าหมายของเราคือ Royal Egg Royal Egg นะ เป้าหมายใครต่อไปของเราคือ Royal Egg อะทุกคน Royal Egg เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไว้คลิปหน้ามาเจอกับน้องแคนดี้อีกนะ